ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้กับผม มีต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นชนิดเถานะครับพ่อแม่พี่น้อง ชื่อมันก็เรียกว่า เถาหญ้านางแดงนะครับ อันนี้จะเป็นดอกสีแดงเลยนะครับ ถ้าเถาหญ้านางแดงนะครับ มีหญ้านางแดงหญ้านางขาวนะครับ นี่นะครับลักษณะยอดมันนะครับ สรรพคุณก็จัดอยู่ใน ยาห้ารากนะครับ ใช้ราก เป็นยาฝนแก้ไข้นะครับ ส่วนสรรพคุณอื่นอีกก็เป็นยากระจายเลือดก็ได้นะครับ เวลาเลือดคลั่งก็ เอา ไปต้มดื่มกินนะครับ จะใช้อย่างไรก็แล้วแต่หมอยานะครับ แต่นี่ผมมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ลักษณะดอกนะครับ ลักษณะใบก็เหมือน ใบย่านางทั่วไปนะครับ แต่ดอกจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ใช้ได้ดีกว่า ย่านางขาวย่านางเขียวนะครับ ส่วนสรรพคุณอื่นอีกก็เปิดดูในตำรายาเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สรรพคุณมันก็เยอะเหลือเกินนะครับ ภาษาเขมรเรียกว่าเวอร์เยียวกระห้อมบัด เวอร์เยียวกระห้อมบัด ใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับสรรพคุณ เป็นยาแก้ไข้ก็ได้นะครับ เป็นยากระจายเลือดก็ได้นะครับ และอื่นๆอีกนะครับ ขอสวัสดีครับผู้รับชมทุกท่าน เพื่อเป็นความรู้ครับ